What are the main reason for returning back Shower to Shower to Thailand?
Shower to shower used to be cooling powder, but nowadays it's no longer used. So we were looking for a big category, and shower gel is a big category. It took us some years to develop the perfect formula, and we are very proud to have developed it in Thailand and manufactured in Thailand. So we are very happy to relaunch Shower to Shower now.
เดี๋ยวขอแปลให้คุณโคมนิดนึงนะคะ เป็นภาษาไทยก็คือถามว่าทำไมถึงเอา shower กลับมาทำการตลาดอีกครั้งหนึ่งในประเทศไทยนะคะ คือก่อนหน้านี้ เราขายเป็นแป้งเนื้อ Shower to Shower เป็นแป้งเย็นในอดีตที่โด่งดังมากๆนะคะ แต่ด้วย แป้งอะค่ะมีการใช้ที่ลดลงนะคะ ประกอบกับ category มันลดลงด้วยตลาดลดลง คนใช้แป้งน้อยลงด้วยค่ะ เราก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนเป็นครีมอาบน้ำนะคะ เพราะว่าตลาดครีมอาบน้ำค่ะเป็นตลาดที่ใหญ่มากประมาณ 7,000 กว่าล้านนะคะ ซึ่งเราใช้เวลาประมาณ 2 ปีในการ develop สูตรที่ดีที่สุดนะคะ เพื่อให้ คนไทยได้ใช้ครีมอาบน้ำที่เป็นสูตรที่ดีที่สุดเท่า ที่มีได้ตอนนี้นะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่คุณโคมตั้งใจที่อยากจะเปลี่ยนจากแป้งเป็นครีมอาบน้ำ
พี่ก็ยังขาดแป้งเย็นอยู่นะ
จริงเหรอ โอเค
การกลับมาในรอบ
เดี๋ยว
40 ปีนี่จะเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างครับกับ Shower to Shower
การเปลี่ยนแปลงก็คือหนึ่งเปลี่ยนแปลงผลิตภัณฑ์นะคะ ที่เปลี่ยนจากแป้งมาเป็นครีมอาบน้ำที่เราคิดว่าสูตรที่เราทำมาเนี่ยเป็นสูตรที่ดีมากๆนะคะ สิ่งที่ จะบอกว่าไม่ได้เปลี่ยนแปลงแต่สิ่งที่เราเอากลับมาอีกรอบหนึ่งก็คือเรื่องของเพลงนะคะ แต่สิ่งที่เปลี่ยนจริงๆ ก็คือเรื่องของพรีเซนเตอร์แน่นอนนะคะ คือน้องพีพีคืออย่างที่ตะกี้ ขวัญพูดไปบนเวทีอะค่ะ ก็คือคนรุ่นเก่าอ่ะรู้จักด้วยเพลงอยู่แล้วด้วย music marketing เพลง Shower to Shower ในยุคก่อนใครๆก็รู้จักนะคะ แต่สำหรับคนรุ่นใหม่อ่ะที่ไม่เคยรู้จักแบรนด์นี้มาก่อนนะคะ เราก็คัดสรรพรีเซนเตอร์ ที่ดีที่สุดในยุคนี้นะคะ เพื่อที่จะ เป็นคนที่สามารถทำให้คนรุ่นใหม่รู้จักแบรนด์ Shower to Shower แล้วอยากลองใช้แบรนด์ Shower to Shower นะคะทำไมถึงเลือกน้องพีพี
เรื่องพีพีใช่
นะคะ เพราะว่าดูผิวน้องสิ ดูผิวออร่า คือตอนไปทำถ่ายทำน่ะ retouch น้อยมาก กับพีพีเนี่ย retouch น้อยจริงๆ เพราะผิวพีพีดีจริง ๆ นะคะสองเรารู้สึกว่าครีมอาบน้ำอ่ะไม่จำเป็นต้องเป็นพรีเซนเตอร์ผู้หญิงเท่านั้น เพราะผลิตภัณฑ์ครีมอาบน้ำเนี่ยมันเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยจริง ๆ แล้วพีพีสามารถ represent ได้ว่าครีมอาบน้ำเนี่ยผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ใช้ได้ ใครๆก็ใช้ได้จริง ๆ นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นพรีเซนเตอร์ผู้หญิงเท่านั้นถึง จะขายครีมอาบน้ำได้
มันเป็น music marketing ด้วยพีพีคือใช่เลยใช่ไหม
ด้วยค่ะ คือตอนที่เราเอาเพลงกลับมา พอเราฟัง mood and tone ของเพลงอะค่ะ มันคือเป็นเรื่องของ relationship มันเป็นเรื่องของความ อะไรอาวรณ์มันเป็นเรื่องของเราอยากอยู่กับคนที่เรารักอะค่ะ แล้วพอเราดูstoryboard ทั้งหมดอะ มันเป็นใครไม่ได้อะที่จะ represent ได้ดีเท่าพีพีอะแล้วพีพีก็ไม่ทำให้พวกเราผิดหวังจริงๆที่คิดว่าทุกคนคงเห็น MV แล้วออกมาได้น่ารักมากแล้ว จำได้เลยวันที่launch MV เนี้ยทวิตเตอร์แบบพุ่งเลยค่ะ คือวันนั้นได้อันดับ 2คือแบบทุกคนรอคอยมากที่จะดูแล้วก็ขอบคุณพีพีจริงๆ
เป็นเทรน
ขอบคุณครับ
ที่ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง จากการที่รอคอยดู MV Shower to Shower ในยุค 2023
งั้นต้องถามพีพีแล้วแหละ
อ่า
รู้สึกไงบ้างคะ
ดีใจครับดีใจก็เหมือนที่พี่พูดบนเวทีเลยว่าก็ตอนแรกที่ติดต่อมาก็ตกใจเหมือนกันว่าแบบเอ้ย ครีมอาบน้ำจริงๆหรออะไรเงี้ยเพราะเราก็ไม่รู้มาก่อนว่าเอ้ยปกติมันก็ใช้พรีเซนเตอร์มาเป็นผู้หญิงตลอดอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าครั้งนี้ก็ได้พี่มาพี่ก็รู้สึกว่าเออดีใจมากๆครับผมขอบคุณ Shower to Shower เหมือนกันครับที่เชื่อใจในตัวพี่ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากๆ
ค่ะขอบคุณค่ะเป็นครั้งแรกที่เรากล้าฉีกกฎวงการโฆษณาของครีมอาบน้ำจริง ๆ ค่ะ ให้เป็นพีพีแล้วก็ในเพจที่แฟนคลับพีพีเอง หรือคนที่ตามเพจ Shower เองอะค่ะ ก็ชื่นชมในการกล้าเปลี่ยนแปลงวงการโฆษณาของครีมอาบน้ำที่มาใช้พีพีแล้วก็ขวัญก็รู้สึกว่าขอบคุณทุกคนที่ให้การต้อนรับแบรนด์อย่างดีมาก ๆ ค่ะ
งั้นให้คุณขวัญฝากหน่อยครับมีกี่กลิ่นกี่อะไรมีกี่สูตร
ก็มี 3 สูตรอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ สีฟ้าสีชมพูแล้วก็สีเหลืองนะคะ สีฟ้ามันจะมีความเย็นนิดนึงนะคะ เหมาะกับหน้าร้อนมากๆนะคะ ใช้แล้วก็สดชื่นคือคอนเซ็ปต์ของ Shower ค่ะ มันคือความสดชื่น เอาคอนเซปต์เดิมกลับมาเลยความสดชื่นตั้งแต่แป้งแล้วก็มาเป็นครีมอาบน้ำนะคะ ก็มีส่วนผสมของสาหร่ายกับดอกแจลิลี่นะคะ แต่ทุกอันมีผสมของ ที่บอกเอไทยากับอะควาล็อกเก็บความชุ่มชื้นผิวนะคะ สีชมพูค่ะ มีส่วนผสมของดอก peony นะคะ แล้วก็น้ำออร์แกนิกกุหลาบบวกเบอร์รี่ แล้วก็สีชมพูจะหอมมากๆ ผู้หญิงใช้ฟินมากเวลาอาบน้ำสีเหลืองค่ะ honey เป็นน้ำนมผึ้งบวกกับวิตามินอ e สำหรับคนผิวแห้งนะคะเราต้องการความชุ่มชื้น แต่ 3 กลิ่นจริงๆ ทุกคนน่ะเวลาได้feedback กลับมา ทุกคนรู้สึกชอบมากๆ เพราะว่าหนึ่งอาบแล้วไม่ลื่นตัวนะคะ ล้างออกหมดเกลี้ยงแล้วกลิ่นดีมากๆ แล้วก็สามารถ ปกป้องนะคะแบคทีเรีย 99.9 นะคะ ขอฝาก Shower to Shower ไว้ในห้องน้ำของทุกๆท่านทุกๆคนในที่นี้ด้วยนะคะ
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณครับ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 
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
Welcome to Star Society.